ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำพาพาโชค และปู่ดำนำโชคค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกกูทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่ครู่ก็จะมา เอ่อขึ้นตัวเลขของปู่ให้แล้วก็จะจับคู่ให้เนาะค่ะ จะจับคู่ให้เพราะว่าเอ่อหลายๆคนเนาะค่ะว่าแม่ครู่ จับให้แน่แม่ครู่จับจังใดเนาะค่ะแม่ครู่ก็ได้ได้จับไปแล้วได้ค่ะหมายถึงว่าแม่ครู่ได้เฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะได้ซื้อไปแล้วเนาะค่ะ แล้วสิจับให้ ส่วนของปูหน้าโคเนาะค่ะกับความฝันกับมาแล้วเนาะค่ะ ความฝันเพิ่นกับมาแล้ว เอ่อกับบ่ไก่จากเอ่อที่ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะจะมีเพิ่มเติมก็คือ หนึ่ง แล้วก็ เนาะค่ะ เพิ่นได้ฝันแล้วเนาะค่ะของของปูหน้าโคเพิ่นก็ฝันแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ แม่ครู่จะจับให้เนาะค่ะแม่ครู่จะจับเอ่อตัวเลขให้เนาะค่ะ อาจสิบ่ชัดเจน สิชัดเจนให้บ่เนาะ ปากกากับ เบิดมึกหลายบ่ทันได้เข้าอำเภออยู่เนาะค่ะ เอ่อจะเป็น เนาะค่ะแม่แม่ครู่จะจับให้ตามที่เอ่อ แล้วก็ โอเคค่ะ แม่ครู่จะขีดเส้นใต้ให้เด้อค่ะว่าเอ่อตอนนี้แม่ครู่ชอบจังใดเนาะค่ะแล้วก็เอ่อเน้นตัวใดเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครู่จะคืนเอ่อตัวเลขขันครูให้ก่อนเนาะค่ะ เอ่อ เอฟ ซี สังเกตมึงขันคู่เนาะค่ะนี่ขันคู่เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า กูไม่บังเพิ่นบางสิเนาะกูบ่บังอีกดอกให้สังเกตว่าหางนาคตัวไหนมันยาวเนาะค่ะ เอ่อ เอฟ ซี สังเกตขันตัวนี้เด้อค่ะว่าตัวใดที่เป็นขันยาวๆเนาะค่ะ ละอยู่ในนอกวงเพิ่นว่าอยู่ในนอกวงมันจะมีคู่หนึ่งเนาะค่ะส่วนเอ่อแม่คู่กับลูกศิษย์เนาะค่ะสังเกตมึงก็จะเป็นเลขสามเนาะค่ะที่มันหางยาวเพิ่นว่านาคมันจากหางยาวๆดอกเนาะค่ะแม่คู่ก็เลยสังเกตมึงเลขสามมันหางยาวถ้านอกกรอบมันจะเป็นแปดสามเนาะค่ะมันสิเป็นแปดสาม แต่โตแม่ครูเองเนาะค่ะแม่แม่ครูจะเน้นอยู่ที่สามเก้าเจ็ดเนาะค่ะแม่ครูจับคู่ให้จังใดก็จังมามึงเนาะค่ะเมื่อคืนแม่ครูฝันเนาะค่ะแม่ครูได้ไปเอ่อปู่อือลือมาแล้วเนาะค่ะเอ่อไปขอพรเพิ่นแล้วแม่ครูก็บอกว่าถ้าตัวไหนของปู่เนาะค่ะถ้าตัวใดของปู่เอ่อที่ที่ที่มันจะเข่าหรือว่ามันจะหลุดนะขอให้ปู่ให้ลูกเห็นแน่เนาะค่ะเมื่อคืนนี่เนาะค่ะแม่ครูเห็นศูนย์เจ็ดอยู่นอกกรอบนะคะแต่แมนบ่ออกบ่บ่แมนว่าบ่ออกเด้ค่ะหมายถึงว่าเพิ่นจับออกมาไว้อยู่นอกกรอบเนาะค่ะคือศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเอาเอาศูนย์เจ็ดมาไว้นอกกรอบเพิ่นเฮ็ดคล้ายๆแบบว่าที่แม่ครูเห็นเนาะค่ะแม่ครูเห็นเอ่อแต่ว่า เอฟ ซี อย่าสับสนเด้อค่ะแม่ครูจะเฮ็ดให้มึงนี่ค่ะเพิ่นจะจับออกมานอกกรอบลักษณะจังสี่ไหมค่ะให้ระวังเนาะค่ะให้ระวังเอ่อเดี๋ยวตัวนี้เนาะค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นให้แม่ครูเด่นอยู่จังสี่เนาะค่ะมีศูนย์มีเก้ามีหกมีเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นจะเด่นอยู่ที่เอ่อเก้าเนาะค่ะเด่นอยู่ที่เก้าแล้วก็ศูนย์เนาะค่ะเพิ่นก็จะบอกเฮาอยู่เสมอว่าถ้าเนาะค่ะถ้าเก้าบ่มามันจะเป็นหกเนาะค่ะแต่เมื่อคืนนี่แม่ครูเห็นตัวนี้เนาะค่ะซึ่งซึ่งจะค่อนข้างชัดเจนเนาะค่ะขึ้นจะค่อนข้างชัดเจนแม่ครูก็เลยอยากบอกให้ทุกคนว่าให้ทุกคนยึดติดเล่มนี้ไว้เนาะค่ะคือชุดนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้เจ็ดสิบมันจะอยู่นอกกรอบเนาะค่ะเจ็ดสิบจะอยู่นอกกรอบเพิ่นก็ยังยืนยันว่าชุดแรกยังสวยอยู่เนาะค่ะแม่ครูจะจับเป็นอีหยังตีค่ะเก้าสาม เก้าเจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดแต่มันคือแม่ครูเห็นเลขศูนย์เจ็ดนี่ค่อนข้างค่อนข้างละเอียดแล้วก็มันอยู่นอกกรอบอะค่ะมันอยู่นอกกรอบเนาะค่ะก็เลยสิเป็นลักษณะจังสี่เนาะค่ะเอ่อแม่ครูเน้นๆที่สุดเนาะค่ะคือเก้าสามเนาะค่ะเก้าสามแล้วก็เอ่อจะเป็นศูนย์ เอ่อศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ มื้ออื่นแม่ครูจะคืนการบ้านให้เนาะค่ะวันนี้วันที่สิบสี่แล้วเนาะ มื้อนี้วันที่สิบสี่ค่ะวันวันนี้วัน วันนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่เนาะค่ะวันที่สิบสี่วันที่เอ่อเดี๋ยวตอนเย็นเนาะตอนเย็นแม่ครูจะมาขึ้น เอ่อของปู่สกลนะคะปู่สกลเพิ่นจะให้ตอนเย็นเนาะค่ะตอนเย็นแล้วก็ของปู่กาฬสินธุ์ก็มาเนาะค่ะของปู่นาโคก็มาแล้วความฝันเนาะค่ะ น้องเพิ่นบอกว่า เพิ่นจะสร้างพญานาคอีกองค์นึงเนาะค่ะเอ่อ เพิ่นเพิ่นก็เลยขอเนาะค่ะซึ่งแต่ละครั้งที่น้องขอเนาะค่ะได้ตลอดเด้อค่ะจะได้ตัวใด เนาะค่ะเดี๋ยวตอนเย็นแม่ครูจะขึ้นคลิปอีกคลิปนึงเนาะค่ะอันนี้จะเป็นคลิปปู่ดำไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันสิสับสนค่ะ ก็แม่ครูจะเน้นอยู่ที่เก้าสามเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเอ่อ อยากไป ตัวเลขที่วิ่งเนาะค่ะก็คือเก้าเนาะค่ะก็คือเก้า เก้าศูนย์เอ่อเอ่อเก้าแล้วก็ศูนย์เนาะค่ะแม่ครูจะเน้นไปที่เก้าสาม เก้าศูนย์เนาะค่ะ เอ่อตัวเลขที่แม่ครูจะให้เป็นเอ่อการบ้านนั่นจะเป็นตัวใดเนาะค่ะเดี๋ยวจังมามึงกันเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะขึ้นให้อีกรอบนึงเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นวันที่สิบห้าเดี๋ยวทุกคนจะหยิบจับบ่ได้เนาะค่ะวันที่สิบสี่นี่จะเป็นอะไรที่แบบเฮาหยิบจับได้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะถ้าเป็นตัวเลขของปู่แม่ครูจะจับอยู่ในวงกลมเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะจะเป็นลักษณะนี้เด้อ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ แม่ครูจะบ่ให้ทุกคนมาเมืองตัวนี้เด้อค่ะบ่ให้มาเมืองตัวนี้จะให้เมืองตัวนี้แทนเด้อ เพราะเมื่อคืนแม่ครูเห็นอยู่ในกรอบมันเป็นแบบนี้เลขศูนย์กับเลขเจ็ดมันจะอยู่นอกกรอบเนาะค่ะ อ่าถ้าแต่แต่เฮากับวินคือเก่าอ่ะล่ะค่ะวินลักษณะนี้คือเก่าเฮาก็จะเป็นเอาเก้าศูนย์สามคือความฝันแม่ครูก็ได้เนาะค่ะหรือว่าศูนย์เอ่อศูนย์เก้าสามไปยังสี่เนาะค่ะและอีกตัวหนึ่งก็คือสามเอ่อเจ็ด เจ็ดเจ็ดสามเก้าหรือว่าเจ็ดเก้าสามจังสี่ก็ได้เนาะค่ะ เอ่อตัวเลขอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเลขอ่าล่างเพิ่นจะเป็นหกสองกับสามห้าเนาะค่ะ ส่วนหาแม่ครู่ไปหยิบลอตเตอรี่มาเนาะค่ะก็จะมีสามห้า ห้าเจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะที่ที่เป็นหาเด้อแม่ครู่ไปหยิบจับลอตเตอรี่มาหมู่บ้านนี่เนาะค่ะก็จะมีสามห้า เอ่อ ห้าห้าเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็ห้าเก้าที่แม่ครูไปหยิบจับมา ถ้าผู้ใดบ่อยากพลาด หยิบจับไปก่อนก็ได้เนาะค่ะสำหรับมือนี่เนาะค่ะ แม่ครูโตเน้นๆตัวใดเนาะค่ะตัวเน้นๆตัวใดแม่ครูหยิบจับลอตเตอรี่คือศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดที่จะเน้นแล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์สามถ้าเป็นศูนย์นะคะ ถ้าเป็นสามแม่ครูจะหยิบเป็นสามแปดกับสามเก้าเท่านั้นเนาะค่ะ ถ้าเป็นสามแม่ครูจะหยิบสามแปดกับสามเก้าเนาะค่ะแค่นี้เนาะค่ะถ้าเป็นห้าเนาะค่ะนี่คืนการบ้านเลยเด้นะคะ ตัวเลขที่แม่ครูได้เอ่ยไปคือแม่ครูจะขึ้นเป็นการบ้านเนาะค่ะถ้าเป็นห้าแม่ครูจะจับอยู่ที่สามห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้าเนาะค่ะจะอยู่ประมาณนี้เด้อ สำหรับตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะ เอ่อ เพิ่นบอกว่านาคจากหางยาวๆจักหน่อยนี่คือเป็นปริศนาเนาะค่ะแม่ครูว่าสังเกตเมืองเลขสามมันจะหางยาวเนาะค่ะอยู่นอกกรอบมันก็จะเป็นแปดสามเนาะค่ะแล้วก็ห้า ห้าเอ่อสามห้าเนาะค่ะ สามเก้า เจ็ดสามจังสี่เฮาเฮาสามารถวิ่นอยู่ในหนีได้เนาะค่ะวิ่นอยู่ในหนีถ้าศูนย์มันก็จะเป็นศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าเท่านั้นเนาะ ตัวเลขของปู่ดำมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แต่แม่ครูยังมีความมั่นใจอยู่เนาะค่ะมีความมั่นใจพูดทุกครั้งก็ขนลุกทุกครั้งแม่ครูมีความรู้สึกว่าของสิได้อยู่ในงวดนี้เนาะค่ะแต่โตแม่ครูบอกไว้ก่อนเนาะว่า ตัวเลขเราไม่รู้ว่ามันจะตัวไหนเนาะค่ะแต่ในความรู้สึกของของนะคะเอ่อ มันมันจะมีคู่หนึ่งที่เข่าอยู่แล้วเนาะค่ะแต่แม่ครูไม่รู้ว่าตัวนั้นจะเป็นตัวไหนเนาะค่ะ กะอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อแม่ครูจะไม่มีเลขตัวเดียวเนาะค่ะบ่มีเลขตัวเดียวแต่เขาจะมีในใจที่แบบว่าเน้นเนาะค่ะเน้นตัวใดจังสี่หลายกว่าเนาะค่ะ อย่าลืมว่าแม่ครูเน้นที่เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สามนะคะถ้าเป็นศูนย์เนาะเอ่อถ้าเอ่อเป็น เก้านี่จะเป็นหลักร้อยก็ได้เป็นหลักสิบก็ได้เด้อค่ะเก้านี่เพราะว่าเอ่อท่านจะเด่นที่เก้ามาตั้งแต่ปล่อยเอ่อต่องวดแล้วเนาะค่ะ แม่ครู่ฝันย่ำใดแม่ครู่ก็ยังจะเห็นเลขเก้าแต่เมื่อคืนนี่ฝันเห็น คือแม่ครู่ไปตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอนะคะขอให้เอ่อปู่ได้ให้ให้ลูกฝันเห็นแบบว่าตัวไหนที่มันอยู่ในกรอบแล้วก็นอกกรอบเนาะค่ะ กะจังมาเมืองอีกเนาะค่ะวันนี้เนาะค่ะแม่ครู่จะขึ้นเอ่อดอกไม้ขึ้นขันให้ปู่อีกรอบนึงเนาะค่ะเพราะว่าถ้าแม่ครูขึ้นเนาะค่ะก็จะ มันมันจะมีอย่างดีๆแล้วก็มีในความรู้สึกของแม่ครูว่าท่านจะมาบอกค่ะท่านจะมาบอกนะคะเพราะว่าส่วนตัวของแม่ครูจะนับถือนาคและท้าวท้าวเวสสุวรรณอย่างเสียนเนาะค่ะและอีกองค์หนึ่งที่แม่ครูได้ได้บูชานะคะก็คือพระพิฆเนศเนาะค่ะสิ่งอื่นใดที่บ่เคยลืมเลยกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะค่ะและอีกผู้หนึ่งที่แม่ครูจะกราบไหว้อยู่ตลอดก็คือพ่อแม่เนาะค่ะพ่อของแม่ครูเนาะค่ะแม่ครูก็จะกราบไหว้ท่านเนาะค่ะท่านเสียชีวิตไปแล้วค่อนข้างนานแล้วล่ะค่ะอาจจะเป็นไก่หกเจ็ดปีอย่างสิเนาะค่ะแม่ครูก็ไหว้ไม่ว่าแม่ครูจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามเนาะค่ะแม่ครูก็จะไหว้พ่อของน้ำเนาะค่ะมีเอ่อมี เอฟ ซี เนาะค่ะมี เอฟ ซี หลายๆคนได้โทรมาถามเนาะค่ะแม่ครูใกล้จะใกล้จะปีใหม่แล้วแล้วก็เปลี่ยนเดือนใหม่แล้วเนาะค่ะเอ่อแม่ครูจะทำประมาณสามเดือนครั้งเนาะค่ะสามเดือนครั้งกับเอ่อวิธีการเปิดดวงเนาะค่ะคือตอนนี้มันจะเป็นปีใหม่แล้วแล้วแล้วไม่ความไม่ความรู้สึกว่าเอ่อดวงดาวเนาะค่ะหรือว่าดวงชะตาราศีแต่ละคนเนาะค่ะมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเนาะค่ะบางคนที่แบบราหูมันอมอยู่มันก็จะคายออกเนาะค่ะบางคนที่แบบว่าดวงดีๆจังซี่เนาะค่ะเป็นอย่างตอนนี้คือติดขัดจังซี่เนาะค่ะก็คือเอ่อเพราะดวงดาวมันโยกย้ายแล้วเนาะค่ะอาจจะมาเอ่อราหูอาจจะมาอมห้าวหรือว่าจังใดจังซี่เนาะค่ะแต่แต่ละดวงแต่ละเอ่อคนมันจะบ่คือกันเนาะค่ะแม่ครูก็เลยจะเปิดดวงเนาะค่ะเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เนาะค่ะจนจนถึงอ่าจนถึงสิ้นเดือนเนาะค่ะสำหรับผู้ในกลุ่มหรือว่านอกกลุ่มเนาะค่ะก็สามารถโทรสอบถามเนาะค่ะว่าการเปิดดวงแม่ครูเฮ็ดจังไดเนาะค่ะกะโทรสอบถามได้เนาะค่ะเบอร์โทรแม่ครูก็เอาไว้อยู่ที่หน้าจอเนาะค่ะโทรสอบถามได้เนาะค่ะคลิปนี้แม่ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ากับพ้อกันใหม่เนาะค่ะแม่ครูจะมาขึ้นของปู่นาโคให้เนาะค่ะว่าน้องเอ่อเพิ่นฝันว่าจังใดแล้วก็เอ่อเพิ่นได้ให้ตัวเลขตัวใดเพิ่นบอกเพิ่นบอกเลยเนาะค่ะเพิ่นมาเอ่อแม่ครูผมขอเพิ่นแล้วเนาะค่ะถ้าได้เอ่อถ้าได้แล้วเอ่อมาซอยกันสร้างเด้อเพราะว่าผมผมขอเพิ่นอยากสร้างจังซี่เนาะค่ะก็เลยบอกว่าได้ได้เนาะค่ะกะขออานิสงส์นี้เนาะค่ะก็ให้น้องเพิ่นเฮ็ดสำเร็จเนาะค่ะเอ่อแม่ครูก็คิดว่าปู่เพิ่นก็คงเมตตาลูกหลานทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะแม่ครูก็ยังคิดคือกันว่าปู่ดำก็ยังดูแลปกปักรักษาลูกหลานเนาะค่ะโดยเฉพาะแม่ครูเนาะค่ะปฏิบัติท่านเป็นอย่างดีเนาะค่ะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็จะมาคอยบอกอยู่เสมอๆเนาะค่ะ ค่ะจังใดก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากแม่ครูและกับปู่ดำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ